สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Holysai วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับหูฟังสายมอนิเตอร์ที่ให้รายละเอียดและความสมดุลในทุกย่านเสียงได้อย่างลงตัวกับ Gizaudio x Binary Chopin เป็นชุดหูฟังที่ออกแบบและปรับจูนเสียงโดยทิมมี่นักรีวิวหูฟังจาก Gizaudio และแบรนด์ผู้ผลิตหูฟัง Binary จากประเทศจีน จนได้ออกมาเป็น Chopin ชุดหูฟัง In-Ear Monitor ที่มีความสมดุลในทุกย่านเสียงโดยภายในตัวชุดหูฟังนะครับจะประกอบด้วย สี่ ไดรเวอร์ ได้แก่ หนึ่ง ไดรเวอร์ dynamic ขนาด แปด มิลลิเมตร ที่ได้ทำการปรับจูนขึ้นมาเองโดยเฉพาะ ภายในตัวไดรเวอร์จะใช้ไดอะแฟรมเคลือบเซรามิกแบบโดม เพื่อเสริมความแข็งแรง และตอบสนองย่านความถี่ได้อย่างรวดเร็ว ทำให้เนื้อเบสลงได้ลึก และไม่ไปรบกวนในย่านอื่น โดยจะทำงานคู่กับไดรเวอร์ บี เอ จำนวน สาม ตัว ที่ได้ทำการปรับจูนขึ้นมาเองโดยเฉพาะ โดยจะแบ่งเป็น บี เอ ไดรเวอร์เดี่ยว ที่จะทำหน้าที่คุมในย่านเสียงกลาง ให้มีความสมดุลและชัดเจน และไดรเวอร์ บี เอ แบบคู่ ที่จะทำหน้าที่ควบคุมในส่วนของย่านแหลม และรายละเอียดของเนื้อเสียงในย่านความถี่พิเศษ โดยตัวชุดหูฟังจะขึ้นรูปด้วยเทคโนโลยี สาม มิติ โดยด้านหน้า faceplate จะทำจากวัสดุอลูมิเนียม ตัวหูมีน้ำหนักเบา ทำให้สวมใส่ได้แบบสบายๆ โดยจะมาพร้อมกับขั้วสัญญาณแบบ สอง pin ขนาด ศูนย์จุดเจ็ดแปด มิลลิเมตร ทำให้รองรับการอัปเกรดสายได้ในอนาคต โดยตัวท่อนำเสียงจะเป็นเนื้อเดียวกับตัวชุดหูฟัง ในส่วนของสายสัญญาณที่ให้มานะครับ จะเป็นสายสัญญาณแบบ สอง pin ขนาด ศูนย์จุดเจ็ดแปด มิลลิเมตร เนื้อทองแดงจะเป็นแบบ โอ เอฟ ซี ที่มีความบริสุทธิ์สูง ทำให้การส่งสัญญาณเสียงทำได้ลื่นไหล วัสดุหุ้มสายเป็นเนื้อยางเกรดคุณภาพทนทานต่อการใช้งาน น้ำหนักเบาจัดเก็บง่าย โดยจะมาพร้อมกับขั้วสัญญาณแบบ balance สี่จุดสี่ มิลลิเมตร หรือเพื่อนๆสามารถเลือกซื้อหัวสัญญาณแบบมาตรฐานขนาด สามจุดห้า มิลลิเมตร ได้เช่นกัน ได้เวลามาแกะกล่อง Gizaudio x Binary Acoustic Chopin เรามาดูกันครับว่าภายในกล่องมีอะไรกันบ้าง ตัวแพ็กเกจกล่องถูกออกแบบมาให้เปิดทางด้านบน เมื่อเปิดกล่องออกมาเราก็จะพบกับเคสเก็บหูฟังแบบแข็ง วัสดุพลาสติก และกล่องอุปกรณ์เสริมอยู่ทางด้านใน เรามาเริ่มต้นกันที่กล่องเก็บหูฟัง เมื่อเปิดกล่องออกมาครับ เราก็จะพบกับซองผ้ากำมะหยี่ที่ใส่ชุดหูฟังแยกอย่างละตัวอยู่ทางด้านใน ถือว่าพรีเมียมจริงๆสำหรับแพ็กเกจแบบนี้ ในส่วนของตัวหูฟัง เมื่อได้ลองจับครั้งแรก รู้สึกเลยว่าตัวหูมีน้ำหนักเบา ผิวสัมผัสของตัวหูมีความเรียบเนียน ตัวหูออกแบบมาได้อย่างลงตัว ไม่ว่าจะเป็นช่องขั้วสัญญาณ หรือท่อนำเสียง ที่ปลายท่อจะคล้ายกับหูฟังแบบ ซี ไอ อี เอ็ม ที่เป็นรูสามรู เรียกได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ของการออกแบบของชุดหูฟังรุ่นนี้ รวมไปถึงสายสัญญาณที่ให้มา ตัวสายมีน้ำหนักเบา และมีความยืดหยุ่นสูง ทำให้ทนทานต่อการใช้งาน โดยภายในกล่องจะแถมจุกหูฟังเนื้อซิลิโคนให้อีกหนึ่งชุด สาม ขนาด เล็กกลางและใหญ่ และนี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดของ Gizaudio x Binary Acoustic Chopin แต่ต้องขอบอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับว่าอุปกรณ์ดังกล่าวอาจมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นอยู่กับล็อตการผลิตณเวลานั้น ในส่วนของแนวเสียงโชแปง เนื้อเบสมีมวลหนักแน่น ลงได้ลึกคืนตัวไว ไม่ไปกดทับหรือรบกวนในย่านอื่น ในส่วนของย่านแหลมดึงรายละเอียดของเสียงออกมาได้แทบทั้งหมด รวมไปถึงรายละเอียดเสียงเล็กๆน้อยๆ ก็ขับออกมาได้อย่างหมดจด ปลายแหลมลากไปได้ไกลอย่างมีประกาย ในด้านเสียงร้องมีความชัดเจน โปร่งใส ให้ความเป็นธรรมชาติในเนื้อเสียง ในด้านเวทีเสียงมีความกว้าง โปร่ง สมดุล สัมผัสถึงระยะและตำแหน่งของชิ้นดนตรีได้อย่างชัดเจน หากเพื่อนๆสนใจ inbox มาสอบถามรายละเอียดกันได้เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆชาว Holysai กับการรีวิวเทปในครั้งนี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันยังไงบ้าง แนวเสียงถูกใจเพื่อนๆหรือเปล่า หรือใครที่ได้สั่งซื้อไปแล้ว แวะมาพูดคุยคอมเมนต์กันได้ใต้เทปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วย พบกันใหม่เทปหน้า สวัสดีครับ